The Leader Insight เจาะวิสัยทัศน์ผู้นำ พบผู้นำตัวจริงแถวหน้าของประเทศ โดยจิระห้องสำเริง สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน 45 ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต P80 ลองก้าคอมบูชา ชาหมักแท้ ลำไส้ดีไม่ต้องรอ บริษัทยูสตาร์ประเทศไทยจำกัด เริ่มสวยชีวิตก็ไปได้สวย และยาสีฟันสมุนไพรด็อกเตอร์วี กลิ่น เหงือก เสียว หลอดเดียวจบ
9:35 นะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Leader Insight ประจำวันพุธครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2567 นะครับ ช่วงแรกนี้เราจะมาพบกับอาจารย์อารักษ์ ลาภบริหาร CEO ของ Eastern Power Group นะครับ วันนี้จะมา ประเมิน <laughs> ทิศทางของอัตราดอกเบี้ยไทย เพราะว่าวันนี้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายอัตราดอกเบี้ยเผชิญแรงกดดันหลายอย่างด้วยกัน สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จิระครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ
ตั้งประเด็นนี้ก็ ถือว่าท้าทายนะ เพราะว่าอาจจะออกมา ลดหรือไม่ลดดอกเบี้ยก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ครับใช่ครับก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของทางคณะกรรมการที่เหลือนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย5-2นะครับครับ5-2ที่เขา
อาจารย์ดูแล้วน้ำหนัก
อยากจะให้ลดมี2คนซึ่งก็คิดว่าถ้าดูในรายละเอียดของ รายงานของธนาคารแห่งประเทศไทยงวดที่แล้วเนี่ยก็ถือว่ามีประเด็นที่ เขามีการตระหนักถึงภัยคุกคามอันใหม่ซึ่งเดิมไม่เคยพูดมาก่อนเลยนะครับ พี่จิระก็คือในเรื่องของสินค้านำเข้าจากจีนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยมีตัวเลขเราดูกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละในเรื่องของ สินค้าที่นำเข้าจากจีนนะครับโดยเฉพาะสาเหตุ พี่จิระคงจำได้ว่าเราเนี่ยมีการขาดดุลการค้าติดต่อกัน2ปีนะครับคือปี65กับปี66นะครับโดยที่ปี65เนี่ยเราขาดดุลการค้าเนี่ยประมาณสัก 612,000 กว่าล้านแล้วก็ปี66เนี่ย ขาดดุลการค้าประมาณ 300,000 กว่าล้านนะครับแต่ปรากฏว่าเป็นการขาดดุลการค้าจากจีนประเทศเดียวเนี่ยประมาณ 1.2 1.3 ล้านล้านโดยประมาณนะครับทั้ง2ปีเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผล สมมุติว่าเราเอาจีนบวกกลับเข้าไปนะครับเรามีดุลการค้าเป็นบวกนะครับพี่จิระก็แปลว่าดุลการค้าจากจีนเนี่ยทำให้เราขาดดุลการค้าของโลกเลยนะครับพี่จิระ
มหาศาลฮะ
ครับมหาศาลเลยขาดดุลเจ้าเดียวเนี่ยมันลบล้างไอ้ที่เราได้ดุลการค้าจากทุกประเทศทั่วโลกมาหมดเกลี้ยงเลย
ครับ
จนทำให้เราขาดดุลการค้าถึงประมาณ 600,000 ล้านในปี 65 แล้วก็ 300,000 กว่าล้านในปี 66 นะครับคือถ้าเอาของจีนบวกกลับเข้าไปเนี่ยปี 65 เนี่ยจะได้ดุลการค้าเกินดุลนะครับ 680,000 กว่าล้าน แล้วก็ปี 66 จะได้ดุลเกินดุลในเกือบ1 ล้านล้านนะ 990,000 กว่าล้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นภัยคุกคามตัวนี้เนี่ยแล้วมาเทียบดูนะครับกับเรื่องของการส่งออกของเราซึ่งเป็นบวกมาตลอดใช่ไหมครับบวกกันติดต่อมา7เดือนแล้วแหละนะครับ7เดือนแล้วที่การส่งออกเป็นบวกเอ๊ะแต่ทำไม ไปดูภาคการผลิต โดยรวมนะครับการใช้กำลังการผลิตมันลดลงพี่จิระ ครับทำไมมันลดลงล่ะนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่เรามีปัญหามาตลอดเลยก็คือการใช้กำลังการผลิตนะครับมันก็จะลดลงตลอดแต่ว่าเอ๊ะพอส่งออกมันเริ่มเป็นบวกก็แสดงว่าสินค้าที่ผลิตในประเทศมันควรจะต้องเป็นบวกได้มากขึ้นนะครับแต่ทำไมโดยรวมทั้งประเทศยังติดลบตรงนี้นะครับคือคำตอบว่าทำไม
เปิด
consumption การบริโภคมันดูเหมือนดี
อืม
มันบวกใช่ไหมมันบวกตลอดแต่องค์ประกอบของสินค้าที่เอามาบริโภคในประเทศมันกลายเป็นสินค้าจากต่างประเทศ โดยส่วนเป็นอัตราเพิ่มขึ้นนะครับและ
ส่งออกโดยไม่ได้ผลิต ใช่ไหม
ใช่ครับส่งออกโดยไม่ผลิตและบริโภคในประเทศโดยไปเอาสินค้าจากต่างประเทศมาบริโภคในที่นี้ก็คือสินค้าจากจีนนั่นเองมาบริโภคในประเทศนะครับมันก็เลยส่งผลทำให้สองขาเนี่ยครับมันดูเหมือนดีถูกไหมพี่จิระแต่จริงๆมันไม่ดีเพราะว่าการใช้กำลังการผลิตมันเป็นตัวฟ้องนะครับพี่จิระตัวเลขมันจะ
ครับ
ขัดแย้งกันอยู่ก็คือว่าเมื่อบริโภคดีการผลิตในประเทศต้องดีด้วยครับต้องดีด้วยมันขัดแย้งไม่ได้แต่ถ้ามันดีข้างเดียวแปลว่าอีกข้างนึงมีปัญหาและมีปัญหามากตรงนี้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งหลายๆตัวนะครับที่เราดูกันแล้วว่ามันมีคอนฟ lict ในตัวเลขอยู่เหมือนกันครับพี่จิระเพราะฉะนั้นตัวเลขที่บอกว่าเงินเฟ้อที่มันลดลง 6-7 เดือนติดต่อกันเนี่ยนะครับ 6-7 เดือนติดต่อกันเนี่ยติดลบมาเนี่ยเอ๊ะแล้วทำไมแล้วมันมีการบริโภคมากขึ้นนี่นะแบงก์ชาติก็ยังวิเคราะห์ผิดบอกว่าเนี่ย มันเป็นมาตรการรัฐบาล และเขาก็มีบอกนะครับว่าแล้วถ้าเอามาตรการรัฐบาลไปบวกกลับปรากฏว่ามันเป็นบวกนิดเดียว
อืม อ๋อ
นะมันก็นิดเดียวก็แสดงว่ามาตรการรัฐบาลไม่ใช่ major ที่ทำให้เกิดอัตราการเปลี่ยนแปลงด้านราคาที่มันลดลงเพราะฉะนั้นก็แปลว่ามันจะต้องมีปัจจัยอื่นเข้ามาซึ่งตรงนี้ครับนี่คือตัวหลักที่จำเป็นจะต้องไปพิจารณาดูควบคู่กันไปกับเรื่องดอกเบี้ยนะครับพี่จิระคือจริงแล้ววันนี้
อ่ะ ครับ มันเกี่ยวยังไงนะอาจารย์ที่ว่าเราเปิดดุลการค้าเยอะๆกับจีนเนี่ยเกี่ยวข้องกับนโยบายการเงินยังไง
ครับ จริงๆไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงครับเนื่องจากว่า วันนี้เนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าเราไม่ได้ควบคุมการนำเข้าสินค้าจากจีนต้องพูดอย่างนี้นะครับมันก็เลยทำให้ supply จากจีนไหลทะลักเข้ามาและส่งผลโดยตรงต่อราคาระดับราคาสินค้า
นะ
ซึ่งก็คือเงินเฟ้อนะครับทีนี้มันเป็นมุมกลับครับพี่จิระว่าและอัตราดอกเบี้ยของแบงก์ชาติมีส่วนเกี่ยวข้องยังไง
นะ
ตรงนี้ครับเศรษฐกิจที่บอกตรงนี้นะครับคือจะต้องจับตาดูดีๆเพราะว่าสมมุตินะครับสมมุติลดดอกเบี้ยไปเพราะด้วยคิดว่าเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้แต่ไม่ไปจำกัดหรือบริหารจัดการการนำเข้าสินค้าจากจีนการลดดอกเบี้ยก็ไม่ได้ช่วยให้เกิดประโยชน์อะไร
ไปช่วยให้การนำเข้าสินค้าจากจีนอาจจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปใช่ไหม
ตรง ข้าม ใช่ครับถูกต้องครับเพราะมันหมุนง่ายขึ้นดอกเบี้ยมันถูกลงหรืออะไรมากขึ้นนะครับ
อืม
ซึ่งผมว่าตรงนี้ครับจำเป็นที่จะต้องดูในภาพรวมแล้วก็ต้องดูกันทั้งสองมุมคือทั้งนโยบายการคลังแล้วก็นโยบายการเงินนะครับคือตัวเลขมันฟ้องแบบนี้แหละแต่จะบริหารจัดการยังไงและก็ห้ามยืนกันอยู่คนละข้างนะครับทางรัฐก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบอกว่าเอ้ยคุณลดดอกเบี้ยก่อนสิไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องของผมนะส่วนกระทรวงแบงก์ชาติอาจจะบอกเอ้ยคุณก็ต้องทำตรงนี้ให้ชัดเจนก่อนผมถึงจะลดดอกเบี้ยนะครับจริงๆตรงนี้ผมคิดว่าหน้าที่ใครหน้าที่มันในระดับหนึ่งแต่ต้องคุยกันเพื่อจะได้เสริมกระบวนการหรืออะไรต่างๆเพราะแบงก์ชาติก็พูดกันมาตลอดนะครับว่า
ครับ
นโยบายของ การดำเนินการ จัดโครงสร้างการผลิตหรือโครงสร้างการส่งออกเนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะวันนี้มันฟ้องแล้วว่าไอ้ที่เราทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันใช้กำลังการผลิตได้ไม่คุ้มนะครับแล้วมันก็จะเกิดความสามารถทางการแข่งขันด้านการผลิตเราสู้ไม่ได้อะไรไม่ได้แบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ
ตรงนี้การนำเข้าที่มาขาดทุนเยอะๆเนี่ย2 ปีนี้นะฮะเป็นไปได้ไหมครับว่าเกิดจากการนำเข้ารถไฟฟ้าจากจีนซึ่งเรามีนโยบายส่งเสริมเป็นพิเศษ แล้วก็มีแต่ละชิ้นมันมีมูลค่า เป็นแสนเป็นล้านนะอาจารย์แล้วก็
ครับ
จีนก็ขายตั้งหลายหมื่นคันนะเป็นไปได้ไหมครับ
ครับ รายละเอียดเท่าที่ดูเนี่ยนะครับมันเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค เป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับพี่จิระก็คือถ้าเราไปดูอย่างที่พี่จิระเรียนเนี่ยนะครับ มันมีโครงสร้างของการส่งออกอยู่ว่าเรานำเข้าส่งออกอะไรมาบ้างเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า ส่วนที่เป็นสินค้าทุนเนี่ยมันก็ติดลบไม่มากนักครับ
อ่ะ
นะส่วนที่เป็นสินค้าทุนก็คือสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับส่วนที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคติดลบทีนี้ก็ต้องดูว่าตัว define ว่าสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยรถยนต์มันเป็นสินค้าทุนหรือเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคก็ต้องไปดูรายละเอียดตรงนั้นอีกทีครับพี่จิระ
แล้วในการประชุมวันนี้เรื่องนี้ก็คงจะต้องมีการพิจารณาด้วยคุยกันต่อด้วย
ใช่ครับใช่ครับครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับผมคิดว่าก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น ตัวหนึ่งที่เป็นโจทย์ใหญ่สำคัญตัวหนึ่งนะครับที่จำเป็นจะต้องไปพิจารณาดูให้ค่อนข้างละเอียดถี่ถ้วนทีเดียวนะครับทีนี้พอมันเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยผลของมันคืออะไรผลของมันเนี่ยผลกระทบที่มาเห็นโดยตรงกับสิ่งที่ เราคุยกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับก็คือปัญหาเชิง โครงสร้างของหนี้ครัวเรือนนะครับหรือหนี้รายบุคคลเนี่ยส่วนบุคคลที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าจากตัวเลขหรืออะไรต่างๆจากเครดิตบูโรซึ่งเขาก็พยายามทำออกมาให้เราเห็นทุกๆเดือนทุกๆไตรมาสเนี่ยนะครับมันก็มีประเด็นที่น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันก็คือมันก็มีการมีภาพรวมของหนี้เสียที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขสรุปของปีที่แล้วเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา 6.6% ของ NPL นะครับแล้วก็ตัว Special Mention ซึ่งค้างอยู่ไม่เกิน90เนี่ยค้างเกิน 30 ถึง 90 มันเพิ่มถึง 18% พี่จิระนะไอ้ตรงเนี้ยสัญญาณตัวเนี้ยไม่ดีเพราะว่าหนี้ค้างชำระส่วนที่ไม่เกิน90วันเนี่ยมันจะกลายเป็นหนี้เสียที่เกิน90วันไม่ยากนะครับนะมันทำได้ง่ายๆซึ่งตัว ที่อยู่ระหว่าง 30-90 วันเนี่ยมันไปเพิ่มในหนี้บ้านเยอะที่สุดครับคือเพิ่มไปถึง 31%
ครับ
นะครับเพิ่มในหนี้ส่วนบุคคลที่เราไปกู้เงินมาซื้อส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ 24% นะครับแล้วก็เป็นหนี้รถประมาณ 7% แล้วก็ หนี้ credit card อยู่ประมาณ 3% ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสัญญาณอันตรายนะครับว่า แล้วภาพรวมหนี้เสียของเราเนี่ยมันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่าง 6.6% หนี้เสีย NPL เนี่ยมันมาจากการเพิ่มขึ้นของหนี้ส่วนบุคคลถึง 12% พี่จิระและหนี้รถถึง 28% ครับนะครับ
ซึ่ง
28% ครับ
แบงก์ชาติเองก็ยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาวิกฤตนะฮะเป็น
ครับ
หนี้ที่มันสูงไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วก็
ครับ
มากที่สุดประเทศหนึ่งในอาเซียนหรืออาจจะ
ใช่ครับ
โลกด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับครับซึ่งตรงนี้ครับมันอนุมานได้เลยนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมา2ปีเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ปกตินี่ NPL ที่เพิ่มขึ้นก็คือไม่มีเงินจ่ายหนี้พี่จิระ นะครับไม่มีเงินจ่ายหนี้แปลว่าอะไรแปลว่าภาระของการบริโภค ส่วนบุคคลของเราเนี่ยนะครับ มันสูงขึ้นนะครับนะมันสูงมาจากอะไรสูงมาจากเงินเฟ้อ
อ่า
หรือสูงมาจากดอกเบี้ยหรือสูงมาจากอะไรมันก็มีปัจจัยไม่กี่ปัจจัยเท่านั้นเองนะครับหรือเป็นผลมาจากการที่รายได้มันลดลงจากการที่เรา ถูกเลิกจ้างหรือว่ามีปัญหาเชิง สังคมในเรื่องของ รายได้ชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้ครับเป็นส่วนสำคัญที่จะต้องเป็นองค์ประกอบอันหนึ่งเหมือนกันนะครับเราดูภาพรวมของ หนี้สินโดยรวมของบ้านเราแล้วกันคือหนี้บ้านเราเนี่ยบางทีเราพูดถึงแค่หนี้ครัวเรือนอย่างเดียวใช่ไหมครับพี่จิระนะครับ17-18
ครับ
ล้านล้านเนี่ย17 ล้านล้านแต่เรายังไม่ได้พูดถึงหนี้ธุรกิจอีก12-13 ล้านล้านครับหนี้บ้านเราทั้งก้อนเนี่ยมัน 30 ล้านล้านนะครับ
นั้นอันนั้นมี แยกเป็นก้อน แล้วมีบางส่วนเหลื่อมกันอยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับใช่ครับจะเราต้องมาแยกจากว่ามันมาจากไหนนะครับทั้งหมดแบบหนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณที่27ถึง30ล้านล้านอยู่แถวๆเนี่ยนะครับมันก็แบ่งออกเป็นหนี้ครัวเรือนประมาณสัก18ล้านไม่เกินนี้17-18 ล้านล้านแล้วก็มาในส่วนของหนี้อื่นหนี้ธุรกิจจริงๆเนี่ยประมาณ12ถึง13ล้านล้านนะครับดังนั้นเนี่ยหนี้ทั้งระบบเนี่ยมันคือ30ล้านล้านครับพี่จิระ
เกือบ 10เท่า
นะครับ
ประมาณประจำปี
ใช่ครับครับ 1% ของมันเนี่ยคือ 300,000 ล้านครับนะครับเพราะฉะนั้น 0.25% ของมันเนี่ยคือ 25,000 ล้านล้านครับพี่จิระนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรทุกๆ 0.25% ที่คุณขึ้นดอกเบี้ยมาแปลว่าตังในกระเป๋าของบุคคลหรือ corporate หรือว่า SME หรืออะไรจะต้องถูกดึงเพิ่มเติมไปจากที่เขาเสียอยู่ในปัจจุบัน 25,000 ล้านล้านต่อปีครับนะครับซึ่งมันเป็น amount ที่มันสูงมากนะพี่จิระแล้วมันไม่ได้ขึ้นแค่ 0.25 มันขึ้นมาแล้วเนี่ย8ครั้งเกือบ
ขึ้นมาก
2% 2% ขอโทษที 2% เน็ตๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันถูกดูดเข้าไปในระบบธนาคาร 200,000 ล้านล้านครับพี่จิระ
ก็เรียกว่าคือคล้ายๆว่าเป็นหนี้แหละแต่ว่าจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มเข้าไปโดยที่
ครับ
หนี้ไม่ลดเนี่ยเป็น
ครับ
แสนล้านแล้วก็แบกเข้าไปช่วงที่ผ่านมานะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมฮะทำไมต้องขึ้นดอกเบี้ยขนาดนั้นถ้าย้อนไปอีกทีทำไมต้องยอม
นะครับ
ให้ประชาชนมาแบกรับภาระหนี้เพิ่มขึ้นอย่างนี้ เพราะกลัวเงินเฟ้อ
คงเป็นในเชิงทฤษฎีนะครับเพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยส่วนหนึ่งก็เป็นการสกัดเงินเฟ้อ
อ่ะ
ครับเป็นการสกัดเงินเฟ้อนะครับซึ่งเขาก็มองว่าเมื่อ ขึ้นเงินออมนะฮะโดยหลักการของการแก้เงินเฟ้อคือคนมองว่าเงินเนี่ย มันมีค่าลดลงในอนาคตดังนั้นก็จะเปลี่ยนเงินไปเป็นของแทนที่จะรอในอนาคตที่จะไปซื้อของก็แห่ไปซื้อของตอนนี้เพราะในอนาคตเงินก้อนเดียวกันมันซื้อของชิ้นเดียวกันไม่ได้ในอนาคตเนื่องจากมันลดลงนะครับ การขึ้นดอกเบี้ยก็แปลว่า บอกกับคนที่มีตังค์ว่าเอ้ยคุณเก็บตังค์ไว้เถอะในอนาคตเนี่ยเงินที่คุณเก็บเอาไว้เพื่อจะซื้อของในอนาคตเนี่ยมันพอแน่นอนเนื่องจากเราขึ้นดอกเบี้ยไปรองรับแล้วค่าเงินไม่ได้ลดลงเนี่ยโดยหลักการมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้อย่างที่เรียนนะครับว่า โดยบริบทดั้งเดิมมันเป็นแบบนั้นแต่เขาก็บอกอยู่แล้วว่าในภาคเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนแปลงไปมากมายมหาศาลเนี่ยเทียบกับเมื่อสัก 20-30 ปีก่อนนะไม่ต้องไปถึง 50 ปีหลังสงครามนะครับมันเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงโครงสร้างเศรษฐกิจหรือ ตัวพารามิเตอร์หรือตัวแปรทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมากดังนั้นเนี่ยจะหวังผลแค่ขึ้นดอกเบี้ยและลดเงินเฟ้ออย่างเดียวมันไม่ได้นะทางอเมริกาทำมาตั้งเยอะแยะเห็นไหมครับณวันนี้เนี่ยนะครับการจ้างงานมันยังเพิ่มขึ้นอยู่เลยมันไม่ได้ลดลงอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีตัวแปรที่วัดอยู่ก็คือถ้าขึ้นดอกเบี้ยแล้วการจ้างงานมันควรจะลดลงนะว่างงานมันควรจะว่างเพิ่มมากขึ้นแต่มันก็จะเหมือนกับว่าเงินในระบบมันเริ่มลดลงและการจ้างงานก็เริ่มน้อยลงก็แปลว่าไอ้การขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อเห็นผลคือเขาไปวัด ตัวแปรรอบข้างไม่ได้ไปวัดตัวในจุดที่มันเป็นตัวปัญหานะครับซึ่งอย่างที่ผมนำเรียนอย่างที่คุยกันมาเมื่อตอนแรกเนี่ยนะครับก็คือว่าปัญหามันซับซ้อนมากๆเลยนะครับตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยเป็นแค่ผลเพราะฉะนั้นถ้าเราตีค่าผลไม่ครบเราตีค่าผลแค่ส่วนเดียวเช่นไอ้วันนี้มันเงินเฟ้อติดลบตลอดเลยเพราะฉะนั้นคุณลดดอกเบี้ยเถอะนะการลดดอกเบี้ยมันจะกระตุ้นทำให้คนจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องไปดูด้วยว่าแล้วโครงสร้างการผลิตของเราเนี่ยที่วันนี้เนี่ยมันมีการใช้กำลังการผลิตลดลงแต่บริโภคมันเพิ่มขึ้นการส่งออกมันเพิ่มขึ้นเอ๊ะมันมาจากไหนมันมาจากนำเข้ามาแล้วมา re-export หรือเปล่า หรือมันมาจากการที่มีสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาทดแทนการนำเข้าจากบ้านเรานะครับและก็หรือมาจากนโยบายของเราเองที่ทำให้มันมีการ import รถต่างๆจากอาเซียนบวกเนี่ยนะคือจีนเนี่ยได้ประโยชน์จากอาเซียนบวกด้วยถูกไหมครับว่าเรา treat เขาเป็นเหมือนอาเซียนน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเข้าของจีนจากจีนเข้ามาบ้านเราเนี่ยมันก็ได้ภาษีนำเข้ารถ EV เป็นศูนย์เป็นอะไรต่างๆนะครับยุโรปก็ไปแห่นำเข้าจากจีนเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ที่ว่ามันก็ส่งผลทางอ้อม กระทบโดยตรงนะครับแต่ว่านโยบายของเราที่ส่งเสริมให้มีการนำเข้าโทษนะทดแทนการนำเข้าจากจีนก็คือว่าคุณนำเข้ามา take advantage จากนโยบายตรงนี้แล้วกรุณาลงทุนในบ้านเราด้วยแล้วก็ให้ชดเชยการนำเข้าก็คือนำเข้า1คันต้องผลิตให้ได้ 1.6 1.8 คันเพื่อการส่งออกอะไรแบบนี้เป็นต้นครับ
ยังไม่เห็นการวิเคราะห์รายละเอียดแบบนี้ออกมาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
ถ้ามาดูแต่ภาพรวมตัวเลขไม่มีเนื้อในเนี่ยเราจะคลำทางไม่ถูกแล้วก็แก้ปัญหาผิดทางได้นะ
ครับพารามิเตอร์เยอะมากครับพี่จิระครับน่าเป็นห่วงจริงๆครับ
เพราะว่าสังคมไม่เปลี่ยนไปคนทำงานอย่างนี้ก็ไม่ได้ทำงานอยู่ในระบบเหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
ไม่แน่ใจระบบการวัดไอ้ consumption มันวัดกันได้รอบได้ครอบคลุมแค่ไหนนะฮะคราวนี้
ใช่ครับ
เอาละถึงปัจจุบันนี้วันเนี้ยกนง.ตัดสินใจแล้วอาจารย์แรงกดดันทางการเมืองก็มี แรงกดดันด้าน
ครับ
เศรษฐกิจก็ไม่น้อยเป็นไปได้ไหมครับว่าในที่สุดต้องวันนี้ต้องยอมลดดอกเบี้ยแล้วไม่ว่าอะไรก็ตาม
ผมเชื่อว่าเป็นไปได้นะวันนี้นะครับโดยแรงกดดันอย่างที่เรียนจากปัญหารอบๆเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าต้องส่งสัญญาณให้ถูกว่า ลงมาแล้วเนี่ยควรจะต้องทำอะไรแล้วก็ตัวชี้วัดคืออะไรเพราะวันนี้มันกระทบหมดนะครับท้ายที่สุดตัวหนึ่งที่ชัดเจนมากที่ได้ประโยชน์จากการดำเนินการเรื่องของดอกเบี้ยนะครับก็คือว่า ตัว ดอกเบี้ยในระบบมันจะดีขึ้น <laughs> มันจะคือคนจะมีเงินประหยัดได้มากขึ้นนะครับ30ล้านล้าน 1% มันคือ 300,000 ล้านนะพี่จิระ 300,000 ล้านขอประทานโทษนะ 1% 300,000 ล้านบาทต่อปีครับ
แปลว่า จะบอกว่าโอ้ 0.25 มันเล็กน้อยแต่ว่า
ครับ
รวมเป็นทั้งระบบแล้วมันเยอะใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับใช่ครับมันก็จะได้ถ้า 300,000 ล้านเนี่ย 0.25 โอ้มันก็ได้เกือบ 70,000 กว่าล้านนะครับนะประมาณสัก 75,000 ล้านบาทนะฮะที่มันจะกลับเข้ามาในระบบก็คือว่ามันก็มาจากการบริโภคคือแทนที่ไอ้ก้อนนี้มันจะไปอยู่ในแบงก์ฮะวันนี้มันอยู่ในระบบแบงก์อีกทีละนะครับมันเหมือนกับเพราะนั้นมันก็ตอบโจทย์ใช่ไหมครับที่ผ่านมาว่าทำไมแบงก์กำไรแบบมากมายมหาศาลกำไรเป็นประวัติการณ์ก็มาจากตรงนี้ครับแต่เพราะว่าการขึ้นของเขาคืออย่ามาบอกว่า แบงก์มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับแบงก์เนี่ยลดดอกเบี้ยโทษขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากไม่เท่ากับขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้ครับพี่จิระ นะครับ ครับเพราะฉะนั้นในการลดฐาน การส่งสัญญาณผ่านนโยบายของแบงก์ชาติเรื่องการลดดอกเบี้ยเนี่ยแน่นอนนะครับต้องยอมรับว่าดอกเบี้ยเงินออมมันจะลดแต่ดอกเบี้ยเงินกู้มันก็ควรจะลดเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเงินกู้จะลดมากน้อยขนาดไหนก็ต้องให้แบงก์ชาติเป็นตัวพิจารณาแล้วว่าจะควบคุมหรืออะไรยังไงนะครับแล้วก็จะต้องมีมาตรการของรัฐเนี่ยผมคิดว่าจำเป็นจะต้องออกมาส่งเสริมด้วยในเวลานี้นะครับเพราะที่ผ่านมาผมคิดว่าแบงก์รัฐเนี่ยอยู่ในมือกระทรวงการคลังหมดแต่ว่ายังไม่ได้ทำหน้าที่เขาเรียกว่า ทำหน้าที่ที่จะทำให้เกิดการแข่งขันในระบบธนาคารเนี่ยเข้มข้นมากกว่านี้นะครับคือแบงก์ชาติเขาบอกครับว่าอัตราดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยมันเป็นอัตราดอกเบี้ยทางตลาดทางการตลาดนะครับนะก็แปลว่าทางตลาดมันไม่ได้ทำหน้าที่ที่ดีครับนะครับเพราะแบงก์มันเป็นผู้ค้าน้อยรายพี่จิระแต่ใครมันจะลดดอกเบี้ยของตัวเองนะเพราะว่าความสามารถไม่จำเป็นจะต้องมีการปล่อยกู้แข่งขันปล่อยกู้กันเนื่องจากวันนี้มันถูก
อ่า อืม
อะไรอะนโยบายจากแบงก์ชาติอยู่แล้วว่าให้เข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อเห็นไหมครับ แบงก์ชาติบอกเลยคุณต้องปล่อยกู้แบบ รับผิดชอบ responsibility lending อะไรแบบนี้นะครับมันก็ยิ่งเป็นสัญญาณชัดเจนว่าแบงก์ชาติไม่ต้องการให้ปล่อยสินเชื่อเพิ่มขึ้นมากมายนะดังนั้นตรงนี้ครับเป็นจุดและภาครัฐนโยบายการคลังนะครับจะต้องรีบไปคุยกับแบงก์ชาติเลยครับว่ามี sector ไหนที่จะต้องได้รับการส่งเสริมทางด้านสินเชื่อเป็นพิเศษเพราะรัฐบาลต้องการให้เศรษฐกิจโตครับ
ครับ
และถ้าคุณถูกคุมการให้สินเชื่อในระบบอยู่แบบนี้เนี่ยมันจะเอาที่ไหนมาโตครับพี่จิระทั้งประเทศมันโตได้ด้วยหนี้สินครับนะครับทั้งประเทศทั้งโลกเลยเติบโตได้ด้วยหนี้สินถ้าไม่มีเงินใหม่เข้ามาในระบบนะครับมันจะโตไม่ได้ครับ
ผมฟังอาจารย์อธิบายมาแล้วเนี่ยนะฮะ ยอมรับเลยนะครับว่าชักจะคล้อยตามการแจกเงิน500,000 ล้านนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าตอนนี้มันเหือดแห้งมัน มีความเหือดแห้งในระบบเศรษฐกิจ ต้องฉีดนะครับก็ไปกระจายเงิน
ครับ
ค่อนข้างคล้อยตามอาจารย์เข้าใจผมเข้าใจผิดไหมฮะหรือว่าคล้อยตาม
ครับ คือฝั่ง demand side เป็นไปได้แต่ถ้าพี่ธีระลองดูนะครับคุณจ่ายเงิน500,000
ครับ
ล้าน
นะ
ปรากฏว่าสินค้าบริโภคมาจากจีนหมดสมมติ
ยิ่งซ้ำเติมปัญหาเดิม
มันยิ่งซ้ำเติมครับ
ถ้าไม่ สร้าง
ใช่ครับเขามีผู้ใหญ่เคยเปรียบเทียบให้ผมฟังว่าคุณเล่นนั่งเล่นไพ่อยู่ทั้งวงเนี่ยนะครับ นั่งเล่นอยู่20คนเนี่ยต่อให้คุณเสียยังไงมันก็ยังอยู่ในวงหมุนเวียนอยู่แต่ปรากฏว่าถ้ามีไอ้บางคนเนี่ยพอมันได้แล้วมันออกไป ในที่นี้ก็คือการส่งออกนั่นเองนะพี่จิระก็คือซื้อของมันไม่หมุนอยู่ในวงอ่ะมันออกไปอ่ะซื้อไปแล้วมันออกไปตลอดซื้อของแล้วมันออกไปตลอดเงินที่มันอยู่ในวงเล่นไพ่มันจะเหลือสักเท่าไหร่ตรงนี้ครับเป็นคำอธิบายที่ชัดเจนเลยว่าถ้าคุณไม่มีมาตรการบริหารจัดการคนที่อยู่วงนอกและเข้ามาเพลย์ในตลาดบ้านเราเนี่ยนะครับให้มันคุ้มค่าเนี่ยนะครับ
อ่า
คุณก็จะ สูญเสีย เงินออกไปจากระบบบ้านเราและสุดท้ายมันก็จะเกิดปัญหาวิกฤตจริงๆซึ่งในเวลานั้นเนี่ยวิกฤตมันเกิดจากนโยบายของเราเองนะครับที่เราไปเชิญเข้ามานั่งเล่นไพ่แล้วให้เขาออกไปโดยง่ายคือไม่ให้เขาทำอะไรเลยให้เขาทำอะไรก็ตามที่มันนั่นกันสมมุติว่าอย่างเงี้ยครับตัวหนึ่งที่มีการพิจารณามาแล้วผมยังไม่แน่ใจว่า มีการ implement หรือยังก็คือว่า เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ การนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศต่ำกว่า 1,500 บาทไม่ต้องเสียภาษี ไม่ต้องเสีย VAT ไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับซึ่งมันก็เลยทำให้การซื้อของออนไลน์เนี่ยมาจากจีนเต็มไปหมดเลยพี่จิระ ทุกวันนี้เราสั่งซื้อสินค้านึกว่าในประเทศแท้ๆแต่เปล่ามันมาจากจีนพี่จิระนะครับตรงเนี้ยครับ
แล้วเขาก็มาตั้งขายสินค้ากระจายสินค้าในประเทศไทยด้วย
ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยครับเป็นไปได้ไหมว่าคุณเก็บใช้เก็บภาษีแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ของนำเข้าไปเลยนะคุณก็จะเก็บ 3% 5% 10% ก็เก็บไปเลยสินค้านำเข้าแบบนี้นะครับได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยครับไม่ต้องมา declare ถูกไหมครับไม่ต้องมา declare ไม่ต้องคือหักหน้าที่จ่ายไปเลยนะครับคุณจะยังไงก็ได้ก็น่าจะได้ตังค์น่าจะได้เงินเข้ามาและแน่นอนมันก็เป็นการเพิ่มต้นทุนเพราะว่าการนำเข้าสินค้าแบบนี้เมื่อเขาถูกเก็บภาษีก็ต้องใช้ชาร์จเพิ่มขึ้นจากบ้านเราการชาร์จเพิ่มขึ้นมันก็จะทำให้ระดับราคามันเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นครับครับวันนี้มันเหมือนกับรัฐไป absorb ภาษีให้เขาในขณะที่คนค้าขายในประเทศเสีย VAT นะพี่จิระ
ใช่
มันจะไปสู้อะไรเขาได้อย่างน้อยๆมัน 7% อยู่แล้วที่มัน diff กันอยู่นะครับครับ
แค่แม่ค้าตามตลาดนี่ผมก็แย่แล้วเจอสินค้าจีนขายเสื้อผ้าขายของแบตเตอรี่นี่ก็สู้ไม่ได้แล้วนะไม่มีแทบไม่มีใครซื้อแล้ว
ครับ
นะ
ใช่ครับใช่ครับสินค้ามันถูกจริงๆแล้วก็เป็นอะไรที่มาตรฐานอุตสาหกรรมมาตรฐานนำเข้ามาตรฐานอะไรต่างๆที่เรามีก็ต้องเข้มงวดนะครับอะไรที่ไม่เป็นแบบนี้นะครับคือวันนี้เราจะสังเกตเห็นถึงการรั่วไหลของการนำเข้าสินค้านะก็คือมันไม่ได้มาตรฐานนะครับหรือว่าหลอกลวงออกมาบอกว่ารับตัวปลั๊กรับได้เท่านี้แอมป์แต่ปรากฏว่าจริงๆมันไม่ใช่นะครับเอาไปใช้ก็เกิดปัญหาตามมาเต็มไปหมดเลยแบบนี้เป็นต้น
นะครับแต่ว่าดอกเบี้ยอาจารย์บอกว่าลดแน่ๆแต่จะลดวันนี้หรือเปล่ามีโอกาสมาก แล้วก็ทั้งปี อาจจะลดมากกว่าหนึ่งครั้งด้วยป่ะ
ใช่ครับในการวิเคราะห์ของตอนนี้เนี่ยรูปแบบของการวิเคราะห์ของ House ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมองว่าในปีนี้ทั้งปีก็อาจจะลดได้ถึง 1-3 ครั้งนะครับอย่างน้อยๆก็ต้อง1ครั้งแต่หลายคนบอกเลยบอกว่าในครึ่งปีซะด้วยซ้ำจะต้อง2ครั้งอย่างไทยพาณิชย์เนี่ยก็บอกเลยก็แปลว่าเดือนเมษาครั้งหนึ่งแล้วก็มิถุนาอีกครั้งหนึ่งนะครับเขามองว่าครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะลดได้ถึง 0.5% แต่ถ้าลดได้ตรงนี้เนี่ยเงินมันก็จะกลับเข้าไปในระบบประมาณสักแสนกว่าล้านในปีนี้แต่อย่าลืมนะครับว่านโยบายการเงินไม่ได้เห็นผลทันทีครับพี่จิระนโยบายการเงินต้องอย่างน้อยๆต้อง4ไตรมาสขึ้นไปคือ1ปีขึ้นไปถูกไหมครับเพราะว่าเงินที่มันถูกดูดไปจากระบบที่ผมบอกว่ามันทุกๆ 1% เนี่ยนะมันอยู่ประมาณสัก300,000 กว่าล้านเนี่ยมันคือถูกดูดไป1ปีเต็มนะครับในวันแรกมันยังดูดไม่ถึงนะครับแต่มันจะสะสมไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยตัวโมเมนตัมของนโยบายการเงินเนี่ยนะครับมันจำเป็นจะต้องทำล่วงหน้าครับนะครับไม่ใช่มีปัญหาแล้วทำเพราะมันไม่เห็นผลทันทีครับพี่จิระครับ
ขอบคุณอาจารย์อารักษ์นะครับเดี๋ยวสัปดาห์พบกันใหม่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับ
ครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ